ครับ พร้อมนะครับพร้อมแล้วไปครับ อันนี้คือชิงที่สองกับที่สามเลยนะครับอย่างน้อยๆก็ตุนไปแล้วแหละอ่าแพ้ก็ได้ที่สามชนะก็ได้ที่สองนะครับ อ่า ทำได้ครับเดี๋ยวรอนะรอนะ อ่า ผมยังไม่จบนะครับผมยังวิ่งอยู่
ไปลูกไป
อ่าถือว่าฟาวแล้วนะเมื่อกี้ตัดเส้นอ่าตอนตอนนี้ตัดเส้นได้นะครับตอนนี้ตัดเส้นได้
เอาเรื่อง
ก็หนึ่งนาทีอยู่
เอา
ตอนนี้อุ้ยวางที่ได้นะครับ โอเคครับ robot stop ยกเลยนะครับได้หนึ่งคะแนนนะครับคะแนนเหมือนกันนะ อ่า ครับ standby มามานี่คู่ต่อสู้มานั่ง อ่าคู่ต่อสู้มานั่งเลยนะครับเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เตรียมเฮถ้าเราชนะเตรียมเฮเลย
เดี๋ยวนะครับ
ถ้าเราชนะเตรียมเฮ
นะครับพร้อมแล้วไปครับ โอ้ย ที่ไม่ได้นะครับเอาละครับส่งตัวกลับ โอเคอ่าจับมือกันหน่อยครับจับมือกันหน่อยคู่ต่อสู้เรา
เออ
อ่าไปยอมรับนะ ที่สามไปที่สองไปนะครับ อ่า เมื่อกี้ที่ได้ไหม อ่าที่สามไป
ไปแล้วงอนไปแล้ว หนูชนะเหรอ
หนูไม่คิดว่ามันจะได้ตอนแรกมันก็รัวๆ
เหลือเหลือน้องเรียกเลยครับน้องเรียก